ทุกคนเนี่ยจะงงว่าตัวเองเป็นซึมเศร้าหรือเศร้าซึม คือเมื่อปัญหาถาโถมเข้ามา ไม่จำเป็นต้องเป็นโรคซึมเศร้า คนปกติเนี่ยแหละค่ะ มันก็สตันเหมือนกันบางที ถ้าปัญหามันเข้ามาเยอะๆ แล้วรุมเรา ฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าแยกก่อนว่าคุณเป็นโรคซึมเศร้า หรือคุณเป็นโรคเศร้าซึม การที่คุณเดินไปหาจิตแพทย์ มันไม่ได้แปลว่าคุณบ้า หรือมันไม่ได้แปลว่าคุณเป็นโรคจิต คุณกำลังเดินไปหา specialist ไม่ต่างอะไรกับคุณเป็นมะเร็ง ไม่ต่างอะไรกับคุณเป็นโควิด แล้วคุณก็ไปหาหมอเฉพาะทาง ไม่ต่างอะไรกับคุณจะมาดูดไขมัน มันคิดให้มันเหมือนอย่างนี้ ฉะนั้นเนี่ยให้คุณหมอแยก ให้นักจิตบำบัดแยก ว่านี่มันซึมเศร้า หรือมันเศร้าซึม โรคซึมเศร้าเนี่ยเป็นโรคของ neurotransmitter หรือว่าสารสื่อประสาทในสมองผิดปกติ หมอเคยเป็นโรคซึมเศร้าหลังคลอดน้อง เขาเรียกว่า postpartum depression ก็คือเป็นการที่ฮอร์โมนมันสวิงมากในร่างกาย แล้วเกิดเป็นโรคซึมเศร้าหลังคลอด ซึ่งแองเจลิน่าโจลี่ เกวนเนตแพทโทเป็นเยอะมาก ซึ่งอันเนี้ยมัน uncontrollable ค่ะ กินยาหาหมอ only เลย แล้วมันจะหาย คือใช้ยาในการ ปรับสารเคมีในสมอง ถ้ามันเศร้าซึมเรากลับมาในจุดเดิมที่ว่าปัญหามีไว้แก้ เราเด้งตัวเองออกจากปัญหาก่อน แล้วเรามองกลับเข้ามา บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราเหมือนปลานะคะ เหมือนปลาทองอยู่ในโหล แล้วเรารู้สึกว่าโหลนั้นนะมันคือโลกทั้งโลกเลย แล้วเราอยู่ในอ่างอยู่ในโหลนั้นนะมันจะไม่มีทางมองเห็นเลยว่า จริง ๆ แล้วไอ้โหลนั้นมันใหญ่แค่ไหน ให้เราออกมาก่อน ออกจากปัญหานั้นมาก่อนแล้วมองกลับเข้าไป ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยปัญหานี้มันใหญ่ขนาดไหน เอาจริง ๆ แล้วคือขนาดไหน แล้วเรา imagine 10 ปีข้างหน้า เรามองกลับมากับเหตุการณ์เนี้ย เราจะคิดว่ามันยังใหญ่อยู่ไหม ถ้าเราคิดว่าโอ้โห เราย้อนสมมุติว่าวันนี้เราอายุ 40 เราย้อนกลับไปเมื่ออายุ 30 หรือ 20 โหตอนนั้นการสอบไม่ผ่านเป็นปัญหาใหญ่มาก แทบจะโลกล้มสลายมาลายหายไปเลย หรือตอนที่อายุ 30 เนี่ย แฟนทิ้งนี่คือโอ้ยที่สุดแล้วของชีวิตฉันจะไปต่อไม่ได้ ใด ๆ ให้มองย้อนกลับไปว่าอ้าว10 ปีผ่านมาฉันมองกลับไปไอ้ปัญหานี้ไม่เห็นใหญ่เลย ดังนั้นเนี่ยเมื่อ 10 ปีข้างหน้า เราก็จะมองปัญหาวันนี้ที่เรารู้สึกว่ามันใหญ่คับฟ้าใหญ่ทั้งโลกแก้ไม่ได้ มันอาจจะเล็กนิดเดียวในอีกปีข้างหน้าเลยก็ได้ อย่างเช่นปัญหาความรัก สมมุติว่าปัญหาความรักนี่มันคือที่สุดแล้ว มันล้มมันทุกอย่าง ให้เรามองย้อนว่า สมมุติว่าเรามีแฟนมาเนี่ยคบกันมา 5 ปี 5 ปี 6 ปีก่อนเราทำตัวยังไง เราใช้ชีวิตมายังไงโดยที่ไม่มีเขาตั้งแต่ต้น ฉะนั้นเนี่ยอย่าเอาชีวิตไปผูกอยู่กับอะไร ผูกกับขาใคร แล้วเราก็จะมีชีวิตที่เราก็จะเด้งตัวเองออกมา แล้วมองกลับเข้าไปว่าปัญหานี้แย่ที่สุดคืออะไร ดีที่สุดคืออะไร แล้วอะไรจะเป็นคีย์อะไรจะเป็นกุญแจในการไขปัญหานี้ได้ แล้วไปหาไอ้กุญแจอันนั้นมาให้ได้ มันก็จะแก้ไขปัญหาได้ ปัญหามันมีไว้ให้แก้ค่ะ ปัญหามันมีไว้ให้เราแก้และก้าวผ่านแล้วโตขึ้น ฉะนั้นเนี่ยการที่บอกว่าปัญหาเข้ามามีวิธีคิดยังไง ข้อแรกเราดูก่อนว่าปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาที่แก้ได้หรือแก้ไม่ได้ มันจะมีปัญหาที่แก้ได้ กับปัญหาที่แก้ไม่ได้ เช่น โรคภัยบางอย่างแก้ไม่ได้ ปัญหาเนี้ยถ้าแก้ได้มีกี่ทาง มี choice อะไรบ้าง A B C เรา list มาเลย เป็นกระดาษเลย ว่าปัญหานี้นะ เนื้อแท้ของปัญหาเกิดจากอะไร ต้นก่อน เอาต้นกำเนิดปัญหา ถ้าแก้ปัญหาปลายเหตุ มันจะแก้ไม่หยุด เราต้องไปหาต้นเหตุของปัญหากันว่าไอ้ปัญหาเนี้ยต้นเหตุมันคืออะไร แล้วการแก้เนี่ยมีกี่ทาง เรามองให้รอบ การแก้มี 5 ทาง โอเค ทางที่ 1 ทาง A มี A1 A2 ไหม ถ้า result the best ของ result จะออกมาเนี่ยดีที่สุดคือเป็นแบบนี้ worst case scenario กลับมาที่เรื่องเดิม แย่ที่สุดมันจะเป็นอย่างนี้ การตัดสิน A B C ข้อดีสุด ข้อเสีย ทางที่ดีที่สุด ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดที่เป็นไปได้ ผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดที่เป็นไปได้ถ้ามันแย่ที่สุดที่เป็นไปได้เรารับได้ไหม แล้วเราไปต่อ A1 A2 ยังไง อันนี้คือการแก้ปัญหาของหมอทั้งหมดทุกสิ่งอย่างในชีวิตอะค่ะ เลยว่าโอเค ถ้าเราเดินทางนี้ แย่ที่สุดมันจะอย่างนี้นะ เมื่อแย่ที่สุดเราจะแก้ยังไงต่ออันนี้มันก็จะเป็นไปตามทางของมัน ก็รับมือกับปัญหาไปค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วคือชีวิตมันก็ต้องมีปัญหาให้เราก้าวข้ามผ่านแล้วก็โตขึ้น ทำไมเราไม่เกลาตัวเอง ก่อนที่เราจะไปเกลาคนอื่นคะ